อยากรู้ว่าเมื่อกี้ถามความเหมือนไปแล้วอยากรู้ความแตกต่างแต่อยากรู้ว่าที่คิดว่าต่างที่สุดเลยแบบสุด
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนใจเย็นแล้วมาใจร้อนคือผมว่าเกิดเรื่องอะไรหรือแบบหรือจริงๆแล้วผมอาจจะเป็นคนช้าก็ได้ <laughs> ค่อยๆตั้งสติก่อนนั่งนึกว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่มาร์ทอาจจะแบบไปแล้ว
อันนี้จริงๆอันนี้หนึ่งสิ่งที่ต่างกันเพราะว่าเวลาเจอปัญหานะมันต่างกันเลย สมมติเจอปัญหาปุ๊บเฮ้ยพี่ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันยังไงอ่ะแบบโอ้ยแก้เลยมาร์ทก็จะแบบเหมือนแบบหาแบบ solution ของปัญหาก่อนนะ
คือหาเหตุก่อนเลยแหละ
หาเหตุอ๋อมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บพี่ครับเดี๋ยวยังไงเลยมาคุยกันA มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อมันเป็นพื้นมันแก้ระดับพี่งั้นเราไป B B ไม่ไป C ส่วนใหญ่พี่เพชรก็จะยืนมองฟังแต่ไม่ทัน
คนทำงานวัดไงคนแบบนี้
ส่วนผมเฮ้ยพี่โห
แต่ตอนนั้นที่โวยวายไปอ่ะจริงๆไม่รู้นะว่าเกิดปัญหาอะไร
ใช่
ไม่รู้เพราะบางทีมาคุยเสร็จมันคืออะไรวะเมื่อกี้ไม่เข้าใจนะแต่แค่รู้สึกว่ามันผิดผมบอกอ้าวผลใจว่าอ้าวมึงโวยวายมึงไม่รู้หรอว่ามันผิดอะไรไม่รู้แต่โวยไปก่อน